ความคลาสสิกและความโมเดิร์น มันรวมอยู่ในคู่นี้ครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Nice Sport Shop นะครับรองเท้าฟุตบอลของแท้หายากเพราะเมียเอาไปแอบเฮ้วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าอีกหนึ่งคู่นะครับไปดูกันฟืบมาแล้วครับกล่องสีเทาๆแบบนี้ Adidas นะครับ เปิดกล่องดูดีกว่าสีอะไรนะครับ อือหือนี่ครับเจ้าโคปา สีแดงๆนะครับแม่แดงไม่มีแรงเดินสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่าโคปาแคปิตอล จุดสอง FG นะครับเป็นตัวรองท็อป นี่ สีแดงๆแบบนี้เลยครับสวยงามหมุนให้ดูหนึ่งรอบ ชื่อบอกว่าโคปานะครับ ความคลาสสิกผสมกับความโมเดิร์นสมัยใหม่ครับรวมอยู่ในรองเท้าคู่นี้มาดูที่ upper ครับ upper นี่จับแล้วรู้สึกว่านุ่มมากเลยครับ ตัว upper ตัวนี้ครับมากับหนัง จิงโจ้นะครับหนังจิงโจ้ kangaroo เกรดพรีเมียมนะ ซึ่งให้สัมผัสที่มีความนุ่มมากๆครับ โอ้จับบอล ดึงบอลดูดบอลนี่บอกเลยว่านุ่มแน่นยิงดังตับๆเลยครับ นะตัวรองเท้าก็จะมากับลวดลายการเย็บนะครับเป็นลวดลวดลายคลื่นนะข้างเท้าด้านในนะเห็นไหมเหมือนลาย wave นะครับ นี่ก็เอาไว้แบบมี texture ในการสัมผัสบอลในการปั่นบอลนะ ด้านนอกก็จะเป็นโลโก้ Adidas ซึ่งเป็นงานปักนะครับนี่ได้จะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ทำได้สวยนะ นะครับ ไล่ไปดูถึงส้นครับตรงส้นก็จะเขียนว่าโคปาแคปิตันมาดูที่ลิ้นรองเท้าครับนี่ความคลาสสิกอยู่ที่ลิ้นนะครับลิ้นก็จะออกแบบเป็นหนังนะครับ ตรงลิ้นเนี่ยมีโลโก้ของว่า Adidas นะครับก็จะเป็นงานแบบว่าปั๊มลงไปนะ ให้เกิดรอยนูนนะครับ ลิ้นก็จะมีตีนตุ๊กแกด้วยนี่นะครับ เชือกจะเป็นสีแดงนะครับ ลิ้นเนี่ยมีตีนตุ๊กแกไว้นะเวลาเล่นเนี่ยจะได้ไม่กระพือเวลาวิ่งครับถ้าไม่มีลิ้นเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บพับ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 อาจจะเกิดความรำคาญได้นะ อาดิดาสก็ใส่ใจรายละเอียดครับใส่ตีนตุ๊กแกมาให้ด้วยนะนี่ก็ติดแน่นทนนานครับแดงทั้งลำเนี่ย พี ยู ก็จะเป็นสีแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ soft ก็จะเขียนว่าโคปาเซนจุดสองนะครับ ซึ่ง soft เนี่ยถอดไม่ได้นะครับถอดออกมาไม่ได้ ติดกับตัวรองเท้าเลยนะนะครับออกแบบได้ โมเดิร์นมากๆครับน่าใส่มากๆอ่ะชุดปุ่มตัวนี้นะครับก็มากับชุดปุ่ม FG นะครับซึ่งเป็น ปุ่มมีลักษณะที่เป็นปุ่มกลมผสมกับปุ่ม ใบมีดนะครับก็ จะให้ความรู้อุ้ยก็ปุ่มกลมเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ยืนได้เต็มเท้านะกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับและปุ่มใบมีดเนี่ยจะให้การออกตัวจิกตัวนะครับได้ดี ก็ผสมผสานกันไปกับรุ่นนี้นะครับ ชุดพื้นก็จะเป็นลวดลายสี two-tone นะครับขาวสลับแดง แบบนี้เลยนะครับให้มันเข้ากับสีของหนังนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับราคาเต็มราคาป้ายอยู่ที่ สี่พัน บาทใครที่อยากสัมผัสความนุ่มนะความกระชับก็ทักเพจมาได้นะครับนะคุณสมบัติของหนังจิงโจ้เนี่ยนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่มีความนุ่มมากๆนะครับกระชับเวลาใส่เนี่ยจะเข้ากับรูปเท้าของผู้ใส่คนนั้นได้ดีนะครับ มันก็จะเป็นทรงของเท้าคุณเลยนะครับ แจ่มนะหน้าใส่หน้าหวดมากๆคู่นี้ครับ อ่าแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ นุ่มมากๆ